อริยสัจสี่กับการแก้ปัญหาในโครงการ ทำไมงานมันล่าช้าตลอด ลูกค้าเปลี่ยน requirement บ่อยไง หยุดก่อน เราต้องลองใช้หลักอริยสัจสี่มาวิเคราะห์ปัญหานี้กัน หนึ่ง ทุกข์ปัญหาคืออะไร งานล่าช้าส่งมอบไม่ทันลูกค้าไม่พอใจ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังเจอโครงการที่delay ไป สอง เดือน คุณรู้สึกเครียด สอง สมุทัย สาเหตุของปัญหาคืออะไร ลูกค้าเปลี่ยนความต้องการ หรือทีมเราจัดการไม่ดี ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจบ่อย อาจเป็นเพราะเราวิเคราะห์ความต้องการของเขาไม่ดีตั้งแต่แรก สาม นิโรธ ทางออกคืออะไร เราจะทำยังไงให้ปัญหานี้จบลง ตัวอย่างเช่น อาจจะใช้ Agile ทำให้ Feedback Loop สั้นลงเพื่อปรับตัวเร็วขึ้น สี่ มรรค แนวทางการแก้ไขที่ชัดเจน ปรับกระบวนการทำงานเช่น Scrum Daily Stand Up ตัวอย่างเช่น ถ้าทีมประชุมกันบ่อยขึ้น รับฟัง feedback ตลอด ก็ลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงได้ โอเค ถ้าเราหาสาเหตุของปัญหาได้ก่อน เราก็จะแก้ไขได้ตรงจุด นี่แหละอริยสัจสี่ในการบริหารโครงการ
อยากสอบผ่าน PMP และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้